สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านๆสไตล์พี่พิมพ์นะคะ วันนี้พี่พิมพ์จะมาดอง อ่า หัวไชเท้ากับหัวแครอทแล้วก็พริกนะคะ ที่จะเตรียมนะคะ มีน้ำตาลทรายนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูนี่ค่ะ น้ำตาล น้ำส้มนะคะ แล้วเราก็ตวง ก็กะเอาค่ะ น้อยมากนะคะ เราก็อันดับแรกแล้วก็เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ต้ม นะคะ ต้ม ต้ม พอไอ้มันร้อนหน่อยเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตาลทรายแดงทรายขาวก็แล้วแต่ค่ะ ใส่เกลือกะก็คือประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้พี่พิมพ์สามช้อนโต๊ะนะคะ ที่ใส่ ที่ใส่ในถ้วยนะคะ จะใส่ นะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เทลงไป ค่ะ ก็รอนะคะ ทีนี้ก็รอจน น้ำมันเดือดสุกค่ะ พอน้ำร้อนหน่อยแล้วก็จะเริ่มมาคนมันนะคะ คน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 ให้น้ำตาลละลาย เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นแครอทแล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็พริกกันนะคะ ค่ะ ต่อมาพี่พิมพ์ก็จะล้างโถนะคะ ล้างโถที่เราจะใส่ ใส่ของใส่พวกที่เราหั่นไว้นี่นะคะ หั่นตาม อชอบนะคะ เล็กใหญ่ไม่ว่ากันนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าหรือเป็นยาวก็ได้นะคะ เอาพอดีคำ แต่พี่จะพิมพ์จะเอาแบบยาว เอาไว้ทานกับข้าวต้ม ยุคนี้นะคะ ของมันเหลือในตู้เย็นเราอย่าทิ้งนะคะ เราอย่าทิ้งค่ะ สามารถ ดัดแปลงเป็นอาหารที่เราเอาไว้กินนานนะคะ ช่วงนี้ยุคโควิดเราออกบ้านไม่ได้เนาะ หั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ หั่นเป็น รูปกลมๆก็ได้นะคะ ไม่ไม่ต้องหั่นไอ้นั่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่พิมจะทานอชอบทานกับข้าวต้มนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ในกระปุกเลยนะคะ ใส่ในกระปุกเรามีกระปุกอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ล้างใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็หั่นพริกค่ะ พริกเล็กๆนี่อย่างนี้นะคะ หั่นลงไปเลยค่ะ เล็กใหญ่ตามชอบนะคะ ไม่ได้ฟิกว่าเอาขนาดไหนนะคะ แครอทค่ะ ตอนนี้ก็รอน้ำเกลือน้ำ ที่เรา ต้มไว้ให้สุกนะคะ สุกเสร็จเรียบร้อยเราก็มาพักให้เย็นก่อนนะคะ พักน้ำให้เย็น ค่ะ สามารถทานกับข้าวต้ม สามารถทานกับข้าวสวยได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่พิมจะหั่นให้หมดแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดน้ำตาล เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูเดือดเราก็ปิดแก๊สนะคะแล้วก็พักน้ำไว้ให้เย็นค่ะเราจะพักตัวนี้น้ำเชื่อมไว้ให้เย็นก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปตามทำตามขั้นตอนง่ายๆนะคะง่ายๆคอยดูค่ะคอยชมไปเรื่อยๆนะคะจ้า พี่ <coughs> พิมพ์ก็จะกลับมาหั่นให้เสร็จนะคะ ของที่เหลือนิดๆหน่อยๆหัวสองหัวที่มันจะเน่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าทิ้งนะคะสามารถให้เอามาเกิดประโยชน์ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ค่ะหั่น หั่นอย่างนี้ละค่ะ ถ้าตัวไหนมันช้ำมากเราก็ไม่ต้องเอานะคะมันจะพาให้ ตัวอื่นเน่าไปด้วยนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าอย่างนี้ก็ได้นะคะหั่นกลมๆอย่างนี้ค่ะเล็กๆอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นลูกเต๋า ตัดเป็นกลมๆเราจะแบบยาวแบบรีก็เอาแล้วแต่เราเวลาเราทานกับข้าวแล้วมันก็จะ อ่า เข้าปากได้ง่ายนะคะ ของพี่พิมทำไม่ได้ยากนะคะทำอาหาร อาหารที่เราดัดแปลงอาหารบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปเรื่องมากให้มันยุ่งยากค่ะ มันจะไปตวงไปวัดอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนยุคนี้มันยุครวดเร็วนะคะ ยุคการที่ว่าคนเราจะต้อง ใช้พื้นที่ชีวิตให้เร็วแล้วก็ ระมัดระวังการใช้จ่าย เราเอายังไงมาดัดแปลงให้ทานกินได้หลายวันอย่างกระปุกนี้พี่พิมพ์ก็คงกินได้เป็นอาทิตย์นะคะมันก็ไม่ได้กินแต่อาหารอย่างนี้นะคะมันก็เออเราสามารถมีไข่เจียวโปะแล้วก็เอาตัวนี้มาราดข้าวทานได้ค่ะลองไปทำทานดูนะคะลองไปทำทานดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะจะออกมาอย่างนี้ค่ะแล้วทีนี้พี่พิมพ์ก็พักนะคะ นี่ค่ะพี่พิมพ์พักน้ำเชื่อมไว้แล้วน้ำที่ต้มนะคะน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูพี่พิมพ์ก็จะใส่เลยนะคะใส่ลงในกระปุกนี้เลยให้ท่วมนะคะใส่ลงลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะท่วม แล้วก็กดลง พอดีท่วม นะคะ พี่พิมพ์ต้ม พอดีพอดีนะคะกะเนี่ยค่ะ แล้วก็ทิ้งปิดฝาไว้นะคะ เอาไว้ อุณหภูมิห้องหนึ่งวัน แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ได้เลย เก็บเข้าตู้เย็นไว้หนึ่งวันก็ทานได้แล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอง ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ เราทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเสร็จเรียบร้อยก็เราก็จะทานได้เลยค่ะ ถ้าหัวแครอทกับหัวไชเท้าประมาณอย่างละสองหัวก็น้ำ น้ำตาล น้ำตาลนี่ก็ประมาณ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ เกลือสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูก็ประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะหรือว่ากะเอาตามลิ้นรสเรานะคะ ไม่มีกฎตายตัวพี่พิมพ์ก็กะเอานะคะ ลองเอาไปทำทานดูนะคะ เผื่อว่าเราจะได้ถนอมอาหารไว้ทานตอนที่มันเป็นยุคแห่งการอยู่กับบ้านมันไม่ได้ออกไปไหนนะคะ พี่พิมพ์ขอแนะนำนะคะ ว่าอร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามพี่พิมพ์นะคะ โชคดีมีความสุขพ้นโรคภัยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ